จะพาไปแนะนำนะครับสำหรับตู้อบข้าว ของเราเป็นตู้อบข้าวมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับที่เยอะที่สุด ใหญ่ที่สุด เล็กที่สุดก็มีมีทุกไซส์ทุกขนาดให้ทุกคนเลือกหากัน วันนี้ผมจะพาไปรับชม ให้ทั่วๆมีตัวไหนกันบ้าง มีเล็กกลางใหญ่บิ๊กจัมโบ้ให้คุณเลือก นะครับ สาม สี่ตัน สามจุดห้าตัน ขนาดห้าตัน ขนาดห้าตัน ขนาดห้าตันและขนาดห้าตันและขนาด สามจุดห้า ตัน สี่ตันและก็ห้าตัน นะครับแถวนี้ห้าตันถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สามตัน สามตัน สามตันถ้าเป็นส่วนใหญ่ มีเริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่นแปดพัน บาท เริ่มต้นเล็กๆไม่เกินตัน สามตันสามตันสองตัน สองจุดห้า ตันสองตันหนึ่งตัน และก็สิบห้าตันอยู่ข้างหลัง เยอะไม่เยอะ ที่เรานำมาให้ทุกคนได้เลือกสรรเรามีทุกไซส์ทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณ เน้นทำความสะอาดพร้อมใช้ใหม่กิ๊บกิ๊บใหม่สุดๆใหม่กว่านี้คุณจะหาจากไหน ถ้าไม่ใช่ที่เรา ร้านนักบินอวกาศ นะครับนี่ ตัวพอนอนเรียงรายสวยทุกตัว สวยใส มีทั้งราคาส่งราคาปลีกขายปลีกขายส่งติดต่อเข้ามาได้ที่ช่างเบิร์ดนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง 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 นะครับหรือ ไอ ดี Line N O W P L I T นี่สองตัน สองจุดห้า ตัน สองจุดห้า ตันและก็สี่ตันตัวนี้อีกตัวนึงโจจิมาแล้วก็มีนี่ ตัวเล็กๆสำหรับนาชาวบ้านแล้วก็มีนะครับแปดร้อยโลนะครับผม นะแล้วก็มีให้นะครับ มียันถึงสิบห้าตันที่อยู่ข้างนอกสีเขียว นะครับนะ สวยๆสวยๆงามๆกัน มากหน้าหลายตานะครับ นี่กำลังให้ทีมงานของเรา ไล่ประกอบ ไล่ทำเก็บรายละเอียดรับประกันคุณภาพโดยช่างเบิร์ดนะครับ นะเรามีจัดสรรมาให้ทุกรูปแบบ นะครับ เยอะ เพื่อรองรับความต้องการนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับเห็นอย่างนี้นะครับหมดนะจ๊ะเห็นแบบนี้นะครับหมดทุกปีนะครับ หมดทุกปีหมดทุกฤดูกาล ทั้งนาปีและนาปังหมดนะครับผม ของดีสวยใส อย่าช้านะครับผม ช้าอดนะฮะ เรามีให้คุณภาพเต็มทุกพิกัดทุกอัน วันนี้ฝากไว้กับร้านนักบินอวกาศ ที่ให้คุณมากกว่าที่คุณคิด เราสอนคุณถึงหน้าบ้าน บ๊ายบาย ฝากกดติดตามในช่องร้านนักบินอวกาศทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ